อ่ะจำจุดนั้นได้ใช่ป่ะแซม จุดนอกอ่ะ
นะ
จุดนอกอ่ะจำได้ใช่ป่ะ เล่นจุดเดียวนะกับพวกนี้อย่าไปเล่นหลายจุดนะ เดี๋ยวเขาสับสน แบบเมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งเออ
เอาอีกแล้วเหรอจะวิ่งชาร์จอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่สายวิ่งชาร์จ เฮ้เฮ้เฮ้ follow me หำ follow me follow me boost boost yeah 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 จริงๆเลือกค่าได้หมดเลยนะ
เอา
ยิงดีนะยิงดีนะ <coughs> เมื่อกี้แม่งปืนแม่งกากเกินถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ ได้ได้ได้หมดเลยนะไอ้สามตัวแถวนั้นน่ะ <laughs> มันไฟกันอยู่ ดูฝั่งนี้เลยแม่งเรียบเลย
มีแต่
เราเจอแค่แถบล่างแถบเดียว เราเก็บตรงนี้เราก็จะเก็บได้ของได้ประมาณสักสองนาทีสามนาทีเออ
แล้วแม่งมา ฝั่งบนมาเลย
เก็บได้สองนาทีสามนาทีแล้วก็เริ่มดันเกมเลย <coughs> ยังไงมาเริ่มมาเล่นขอบแล้ว ยิ่งไกลยิ่งตามหาเรายากพวกเนี้ย เฮ้ boost boost boost
Go go go
go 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 coming coming มันเข้าปั๊มป่ะ
เห็นนะ น่าจะเข้าบ้าน เห็นไหมดี บ้านบ้าน
เฮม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  ถอยนัดโว้ย
บอกคำบอกงงเลย อะไรวะ
<laughs> เอ็ม อาร์ ปืน เอาป่ะเช็ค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  อืมเหี้ยทิ้งผิด ถูกป่ะ โอเค โอเค
ไปฝั่งไหนต่อ ในบ้านเลย
bullet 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 bullet
ลงมาแล้วนะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเช็ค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  ฝั่งนี้มาแล้วเหรอ
โดดลงมาสองตัว
โอเค kill him kill him
โดดลงมาจาก โดดลงมาจากไอเรียกอะไรโบสถ์อะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว no bullet no เอ้ย no ใครโดนอ่ะ
ลูกสอง
น็อกหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งอ่ะ ข้างล่างตัวหนึ่งแซม
สองตัวมันยิงมาจากปราสาท เอาไปข้างล่างกันแล้วเหรอ ไม่นึกว่าจะเอาตัว
แป๊บนึง
ลองหลังหลังมาสองนะไอ้ตรงนั้นนะ
ลงล่างดิเข้าบ้านเข้าบ้าน มันอยู่บ้านนี้ โบสถ์นี่ว่ะ อ่า slow slow อ่า smoke แล้วป่ะ smoke smoke มีปะ
เบสแบ่งยาใหญ่ให้มันสักอันเนี่ยมันไม่มียาแล้วนะไอ้ตัวนั้นนะ เพื่อน
เอช พี เอช พี regen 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 โอเค mark mark
เพิ่ง regen ไปกลับมาเท่าเดิม
กูเจอละ โอเค
ระเบิด
เขาบันเขาบัน อ่า บังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์ skill วะ skill ต้องโยนก่อนนะ ทูทู
มีบนนะ บนหอคอยอะ อะไรอะไรโบสถ์
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่าบังเกอร์บังเกอร์ เอช พี เช็ค เอช พี เช็ค เอช พี เอช พี เอช พี
อืมเพื่อนเล่นเหลือหนึ่งเฮ้ย
โอ้นกน้อยนกน้อย Hungry Bird
เบิร์นมาแล้ว
regen regen เช็ค เอช พี เช็ค เอช พี Yeah, good job. Yeah, yeah, good, good. <laughs> กระสุนแม่งไม่พอไม่อำนวยเลย โอเคเช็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 ค น่าจะเหลือฝั่งนู้นอ่ะ ดีนะมันเป็น เอ็ม โฟร์ มาเลยถึกไหวหน่อยอะ หึ มีอีกปะ
มันบินหมดแล้วมั้ง
หมดยังอ่ะ หมดยังหมดยัง กินแล้วหมดยัง
บินดูไหม บินโฉบดูแถวๆฝั่งนู้น
โอเค skill check โซน skill check โซน เอาไง ไอ้นั่นมันไปแล้วเหรอ
น่าจะไปรอข้างหน้าแล้วมั้ง หน้าล็อบบี้
โอเค โอเคป่ะ ล็อบบี้ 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 เน็กเน็กป่ะ ล็อบบี้ ล็อบบี้